เคครับสำหรับคลิปที่ 3 นะครับในการแนะนำการใช้งานตัวหุ่นยนต์ตัว Maqueen ของเรานะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเราทำการสมัครนะครับเข้าไปใช้งานตัว IDE ของ MicroBit แล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับในการที่จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา1โปรเจกต์เนี่ยนะครับก็คือ1 task 1งานของตัวหุ่นยนต์เนี่ยให้เรามาทำการคลิกตรง My Project ตรงนี้ครับเป็นรูปเครื่องหมายบวกตรง New Project ตรงนี้นะครับ เข้าไปนะครับ มันก็จะทำเรียกให้เราทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ผมจะเปลี่ยนจะตั้งชื่อว่าธนาโปรเจกต์ละกันนะครับ Proj นะครับ Proj ตัวนี้แปลว่าโปรเจกต์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ create เป็นแบบนี้นะครับ พอเข้ามาเบื้องต้นครั้งแรกเลยนะครับ เขาก็จะแนะนำนะครับว่าแต่ละส่วนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กดคลิก next ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัว simulator นะครับ ผลของการ เขียนโปรแกรมนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยพอเราอัปโหลดเข้าไปในตัว Microcontroller MicroBit ของเราแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาการแสดงผลมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหมวด ของตัวโค้ด ที่เป็นแบบบล็อกของเรานะครับ หน้าตาก็จะเป็นเหมือนด้านขวามือตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Input นะครับ Loop Logic นะครับ Music นะครับ LED นะครับ แล้วก็ทางคณิตศาสตร์ตัวแปรนะครับ ที่เป็น variable นะครับ ตรงนี้นะครับก็ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการเขียนโค้ดนะครับ ที่เป็นแบบบล็อกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแชร์โปรเจกต์ของเรานะครับ ให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดปุ่มที่จะใช้ดาวน์โหลดโค้ดที่เราทำการเขียนเพื่อที่จะเอาไปอัปโหลดให้กับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ เขาก็ยินดีด้วยนะครับ ผ่านการเขาเรียกว่าทัวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ finish นะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยจะเขียนเป็นแบบบล็อกก็ได้ หรือใช้ JavaScript เขียนก็ได้นะครับ แต่สำหรับการทดลองของผมในครั้งนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นนะครับ ด้วยการเขียนเป็นแบบบล็อกก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผมโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วน แรกนะครับของตัวเขาเรียกว่า Makecode นะครับ เป็นตัว IDE ที่ใช้ทำการ สร้างโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะใช้อัปโหลดเข้าไปในตัว Microcontroller ของเรานะครับ เดี๋ยวไปว่ากันต่อคลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ